สวัสดีครับช่อง Srisukclassic Channel ที่มีแต่รถสวยๆครับวันนี้เรามาเจอกันแล้วครับ วันนี้เรามาเจอ วอลโว่ ทีมงานทับทิมครับ ตอนนั้นเราเคยเจอคันสีเขียวไปแล้ววันนี้เรามาเจอคันสีฟ้ามุกมุกนะครับสีฟ้ามุกมุกสีฟ้าออกม่วงๆหน่อยๆนะครับ คันนี้เป็น VOLVO FM480 ครับ สวยมากเลยครับคันนี้ แรงด้วยคันนี้ นะครับ เป็น VOLVO FM480 โอ้ ยังรอเลยครับเราดูด้านหน้าก่อน โอ้ด้านหน้าเขา โอ้รอเลยครับ สวยมากสวยมากนะครับ เป็น VOLVO FM480 นะครับ มาพร้อมตัวลูกเลยนะครับ เดี๋ยวเราดู ด้านข้างรวมๆก่อน นะครับ เห็นไหมครับโอ้โห ยังรอครับยังรอ โอ้โหคันนี้480เราดู นะครับสีสัน ตัวรถโอ้โหสวยเลยครับ โอ้โห นี่ครับ ด้านข้างตรงนี้ก็จะมีสัญลักษณ์ของทีมงานเขาด้วยนะครับ อันนี้ชุดล้อ ตัวนี้บางโคลนมันเป็นเลสด้วยนะครับ บางโคลนเลสด้วยนะครับ บางโคลนเลสด้วย แล้วก็ชุดข้างหลังก็ แต่งมาได้สวยเลยครับอันนี้ชุดล้อหลัง ชุดล้อหลังของพี่เขา นะครับ เห็นไหมครับ นะครับ คันยาวยาวมากเลยนะครับคันนี้ นะครับ โอ้ยังรอครับยังรอ โอ้โหสวยมากสวยมาก ตอนนี้เป็นของอู่สอ เจริญชัยนะครับ อู่จังหวัดอู่ทองนะครับเป็นคนต่อกระบะตัวนี้นะครับ ตัวนี้ ตรงคิ้วล้อก็แต่งโครเมียมเรียบร้อยนะครับ อันนี้เป็นเพจ รุ่น 480นะครับ อันนี้ ไฟทับทิมเขา ด้านหน้าครับด้านหน้า ดูด้านหน้าก่อน เดี๋ยวเราไปสวัสดีคนขับนิดนึง นะครับ
ครับผม
สวัสดีครับพี่พี่ถือไว้
สวัสดีครับ
ที่ทีมงานทับทิม
ครับผม
ทีมงานทับทิมนะนี่จะไปขึ้นวัวดิ
ใช่ครับเขา
ที่ไหนเนี่ย
เนี่ยบอลาวครับ
อ๋อคันนี้
เพชรนี่แหละ
480เลย
180ครับ
วอลโว่480เลยแต่เป็นรุ่น10ล้อ
ครับผม ใช่ครับเป็น10ล้อ
อ๋อ
มีที่บริษัทก็มีเป็น404ก็มีหลายคันอยู่2-3คัน
404สีเขียวผมเคยไปรีวิวไปทีละ
ใช่ใช่สีเขียวแล้วก็สีเทาครับ
สีเขียวสีเทานะ
แล้วสีเทามี2คันแล้วก็
แล้วจะมาอีกเมื่อไหร่เนี่ย
เนี่ยผมเข้าไปบ้านครับก็รอเราไปขึ้นงานแถวบอลาวอยู่
อ๋อแล้ววอลโว่นี่สีเขียวสีเทามาไหม
ก็มารอคิว สีเขียวอยู่ที่บ้านครับตอนนี้อยู่ที่ฟาร์มอยู่ที่ฟาร์มผมเอาไป
เอาอยู่ที่บ้านแล้วใช่ไหมอ๋อ โอเคเลย
เพราะเมื่อวานคัน412ล้อขึ้นไปกับคันสีเทาครับ
อ๋อเหรอ
ครับผม
อ๋อ
ขึ้นที่บ่อลาวเนี่ยแต่เพชรนี่แหละ
แล้วตัวตะแคเนียออกไปยัง
ไทเทเนียใกล้แล้วครับ
ใกล้จะออกแล้วใช่ไหม
ใกล้แล้วครับรออีกสัก
โอเคเลย
ไม่เกินอาทิตย์ว่าก็เริ่มทำท้ายอยู่ครับตอนนี้
โอ้ ทำท้ายเลยใช่ไหมโอ้ยรอมากรอมาก
ครับ ผม นี่ผมก็ย้ายไปนู่นแหละ
โอ้ย โอ้ยสวยมากสวยมาก
ครับผม
โอ้
<laughs> วันไหนไปได้ครับที่อูแหละไปชมได้ที่อูวันนี้ผมก็จะเข้าไป
แล้ว พี่ชื่ออะไรเนี่ย
ชื่อโกะครับ
เจโกนะครับชุดถังน้ำมันเชื้อเพลิงเขา
ครับ
อันนี้ถังใหญ่เลย
ครับ600ลิตรครับ
ถังเท่าไหร่นะ
600ลิตร
600 ลิตร
ครับ
600 ลิตรเลย
600 600เลย 600
600 โอ้โห
600 เลย600ลิตร
โอ้โห นะครับชุดท่อไอเสียนะครับถังใหญ่มากครับคันนี้ถังน้ำมันใหญ่มากนะครับสมก็เป็นรุ่น480นะครับ นะครับดูรวมๆครับ ก็จะไปแล้วครับ โอ้ยังรอเลยครับ Volvo 480 โอ้โหรอมากๆ ไปแล้วครับ ยังรอเลยครับ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมจะได้มารีวิวรถสวยๆให้ท่านชมอีกนะครับ ครับวันนี้สวัสดีครับ